บอดี้มันให้ โรเซ่BLACKPINK สร้างตำนานบิดเอว ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ ออกงานทีไรก็สร้างตำนานได้ตลอด ศิลปินสาวเสียงดีโรเซ่ สมาชิกวง BLACKPINK ล่าสุดปรากฏตัวในงาน 2023 LACMA Art Plus Film Gala กระทบไหล่เซเลบคนดังระดับโลกมากมาย โดยเฉพาะกรุ๊ปช็อตร่วมเฟรมสเตลล่า แม็กซ์เวลล์ อดีตนางฟ้าแห่ง Victoria's Secret พักซูจู นางแบบและดีเจชาวอเมริกัน และรอรี่ ลิน สตาร์ค เจ้าของแบรนด์ Chrome Hearts สวยออร่าพุ่งกินกันไม่ลง แฟนๆ หลายคนพูดถึงภาพถ่ายของโรเซ่ ยืนโพสท่าชิคๆ สไตล์ตัวมัมตัวแม่ บิดเอวเอส อวดทรวดทรงจนกลายเป็นท่าประจำตัวของเธอไปแล้ว สาวโรเซ่โพสท่านี้บ่อยๆ และแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำออกมาได้เป๊ะเวอร์เบอร์นี้